สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าไพ่ของคุณนะครับ เขาคนนั้นคิดยังไงกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The World แล้วก็ Three of Wands Page of Wheel นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Two of Pentacles ไพ่ใบสุดท้ายคือ สิบ ดาบเนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะครับ เท่าที่ดูนะครับ เขาคนนั้นอาจจะมีแนวโน้มของการที่เหมือนกับการคิดการทำอะไรเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ กับในเรื่องของความรู้สึกหรือความสัมพันธ์อาจจะยังพอที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไปถึงจุดจบเพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ได้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ได้เช่นกัน อิทธิพลของไพ่นะครับ ขึ้นไพ่สิบดาบมา สิบดาบหมายถึงการจบสิ้นหมายถึงการเปลี่ยนแปลง หมายถึงอะไรที่มันมาถึงณจุดที่เราไม่สามารถที่จะไปต่อกับในเรื่องของสิ่งเหล่านั้นได้นะครับ ไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์เสมอไป แต่มันอาจจะเป็นในลักษณะของความคิดของเราก็ได้ที่เราอาจจะคิดจนมาถึงณจุดที่มันแบบ ไปต่อไม่ได้กับความคิดแล้วอ่ะ มันอาจจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงนะครับ มีไพ่ The World The World หมายถึงการสิ้นสุดและการเริ่มต้นเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยไพ่อยากจะบอกว่า Page of Wheel ก็คือการเริ่มต้นเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยไพ่ของการเริ่มต้นเนี่ยมีจุดจบแล้วก็เริ่มต้นเห็นไหมครับ สิบดาบคือจบสิ้นละ แปลว่าแบบเหมือนถ้าเป็นชีวิตของวงจรมนุษย์ก็คือตายถูกไหมครับ แล้วก็เกิดใหม่เด็กถือเหรียญก็คือการกำเนิดหมายถึงการที่เรานะครับอาจจะมีโอกาสของการเก็บเล็กผสมน้อยการประคับประคองการคุยการพูดจาการทำอะไรเนี่ยอาจจะค่อยเป็นค่อยไป มันอาจจะถึงณจุดที่มันเกิดการสะสมการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งแล้ว The World เนี่ยหมายถึงการสิ้นสุดและการเริ่มต้นหมายถึงว่ามันเปรียบเสมือนกับฤดูกาลนะครับ ก็คือไปร้อนร่วงผลิหนาวเห็นไหมครับ ร้อนร่วงผลิหนาว เราจะเอาสี่ฤดูนะครับ เพราะว่าตามไพ่ยิปซีนี้เป็นไพ่ของอ่าเขาเรียกว่าไพ่รัสเซีย เป็นธีมรัสเซีย แปลว่าอ่ารัสเซียจะเป็นยุโรปใช่ไหมครับ ก็จะมีสี่ฤดูคือฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ฤดูใบไม้ ผลิแล้วก็ฤดูหนาวเห็นไหมครับจะมีสี่ฤดูมันก็จะวนเวียนไปแล้วก็วนลูปมาถึงนะจุดที่มันเป็นแบบเช่นผ่านฤดูร้อนไปก็จะเป็นร่วงผลิแล้วก็เป็นหนาวพอหนาวเสร็จก็มาร้อนเหมือนเหมือนเดิมมันคือการเปลี่ยนแปลงดังนั้นความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกันมันก็จะมาถึงณจุดของการเปลี่ยนแปลงนะครับถามว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะดีหรือไม่ดีนะครับตามจริงมันขึ้นอยู่การกระทำแต่ว่าเราสามารถเปิดไพ่เพิ่มเติมได้นะครับว่าการกระทำของเขาคนนั้นน่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไหมตามจริงมันอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะครับถ้าตัวเราอ่ะพยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นน่ะความสัมพันธ์มันก็ย่อมดีขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะยังมองไม่เห็นโอกาสที่จะ ไปถึงนะจุดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่เขาก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นจากไพ่สามไม้คือพยายามมี passion มีความรู้สึกมีการกระตุ้นทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ไปต่อได้ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าแล้วเขาล่ะคิดยังไงเพิ่มเติมกันบ้างขอไพ่เพิ่มเติมนะครับให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูเพิ่มเติมด้วยนะครับ The Fool เก้าไม้ สี่เหรียญ เด็กถือดาบ ไพ่ใบสุดท้ายสองเหรียญอิทธิพลใต้สำรับว้าวสิบถ้วยโอเคครับมาแล้วสิบถ้วยแล้วแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะจุดมุ่งหมายปลายทางหมุดหมายปลายทางความสำเร็จอะนะครับสิบถ้วยมาแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันมีโอกาสที่เขาจะจบปัญหานะครับเคลียร์ปัญหาได้หรือว่าสามารถที่จะเติมเต็มความรู้สึกในสิ่งต่างๆการเก็บเล็กผสมน้อยกับความรู้สึกในโมเมนต์ของความรู้สึกของกันและกันมันจะทำให้เกิดการพัฒนาการเติบโตไปถึงขั้นถึงสิบถ้วยสิบถ้วยแปลว่าตัวคุณเองอ่ะมีโอกาสที่เขาอาจจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณบางคนอาจจะเป็น commitment บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของอ่าความสุขความสมหวังใดๆที่เขาอาจจะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเรามากขึ้นนะครับมีอนาคตมีความสุขมีความสมหวังมีในเรื่องของความรู้สึกอะไรที่มันเป็นความประทับใจระหว่างกันและกันได้ดีขึ้นประมาณนี้ commitment อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ความรักของคุณนั้นยังไปถึงณจุดมุ่งหมายปลายทางความสำเร็จได้ดีมากๆเลยเพียงแต่ชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูอาจจะต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นอิสระกับความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นทางเขาหรือทางเรานะครับ Freedom ไพ่ใบนี้คือ The Fool The Fool เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างดูเหมือนกับ ไม่ได้ใส่ใจกับอะไรมากมายเพราะถ้าเกิดเราไปใส่ใจมากเกินไปอ่ะปัญหาความรักความสัมพันธ์มันอาจจะดูเหมือนกับมีความเป็น negative ตลอดเวลาเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยคือไพ่เก้าไม้มาเนาะมันก็คือเหมือนกับรักไปเจ็บไปรักไปหน่ายไปรักไปแบบมีความรู้สึกที่อาจจะยังทนทุกข์กับความรู้สึกถึงแม้มันจะอยู่ด้วยกันแต่มันก็อยู่ด้วยกันกับ เขาเรียกไงละเหมือนสุกๆดิบๆอ่ะมันไม่ได้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากสักเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยถ้าเราปล่อยวางให้ทุกอย่างมันเป็นอิสระกับความคิดเราจะได้ไม่ต้องกดดันกันและกันอ่ะปัญหาสิ่งต่างๆมันอาจจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็มีโอกาสของการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าสิบถ้วยกับ The Fool มาคุณอาจจะเป็นความรู้สึกที่อิสระแล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นไปสู่ความสำเร็จมีความแฮปปี้มีความสุขมากกว่าเดิมอะไรแบบนี้เป็นต้นไม่ได้แปลว่าให้เราปล่อยมือจากเขาแต่แปลว่าให้เราพยายามปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่เราอาจจะเป็นปัญหาหรืออะไรที่มันปรับไม่ได้เคลียร์กันไม่ลงให้เราค่อยๆคิดค่อยๆทำเพราะในท้ายที่สุดแล้วอ่ะเขากับเราอาจจะยังพอที่จะเป็นอะไรที่คู่ควรต่อกันหรือมีความรักความสัมพันธ์ที่ไปต่อได้ในระยะ long term นั่นเองนะครับ long term ก็หมายถึงแบบ ในระยะไกลนะครับที่แบบอันไกลนะครับที่ยังไม่มาถึงนั่นแหละประมาณนั้นนะครับแต่ว่าอยากจะบอกว่าในช่วงจังหวะเนี้ยก่อนที่เขาอะนะครับจะเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณได้ถึงสิบถ้วยเนี่ยมันก็ต้องผ่านความรู้สึกหรือว่าปัญหาบ้างเพราะบางครั้งเนี่ยเหมือนกับเขาก็อาจจะอยู่ลำบากเหมือนกันนะสองเหรียญกับเก้าไม้บางครั้งเขาก็เจ็บปวดกับความสัมพันธ์ไม่น้อยไปกว่าคุณเหมือนกันเนาะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะปัญหาของคนเราสองคนน่ะ ในเวลาเราทะเลาะกันมีปัญหาใจกันเนี่ยมันมักก็ต้องเจ็บกันทั้งสองฝ่ายมันอยู่ที่ว่าใจของคนเราเนี่ยใครไปยึดติดมากกว่ากันคนนั้นก็จะทุกข์มากกว่าถูกไหมครับบางครั้งเราไม่สามารถตัดสินใจได้หรอกว่าเฮ้ยฉันทุกข์มากกว่าเธอเพราะฉันทำมากกว่าเธอฉันคิดมากกว่าเธอมันก็อาจจะไม่ใช่เพราะเราอาจจะเป็นคนเซนซิทีฟง่ายนะครับคิดเยอะกว่าคนอื่นเขาบางครั้งเนี่ยเราอาจจะแบบเออน่าจะจบน่าจะลืมน่าจะปล่อยวางได้ละแต่เรายังกำทุกข์กำสุขเอาไว้อะบางครั้งอะ เราก็อาจจะเจ็บมากกว่าเขาจริงแหละเพราะอะไรเพราะเราทุ่มเทเพราะเราทำมากเกินไปมันก็เจ็บปวดมากกว่าปกติดังนั้นถ้าเรากล้ารักเราก็ต้องกล้าที่จะต้องผิดหวังบ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์มันอยู่ที่ว่าใครจะรู้ตัวได้เร็วกว่ากันจะ move on ได้เร็วกว่ากันนะครับถึงจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดความรู้สึกที่ดีแต่เขาอ่ะก็ยังยึดติดอยู่กับปัญหายึดติดอยู่กับความรู้สึกกับสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆอยู่บ้างนะครับสี่เหรียญเนาะหรือบางครั้งเขาอาจจะถูกตีกรอบกับในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะยังดูเอาแต่ใจบ้างมีความรู้สึกที่ยังแบบ ปะทะคารมกับความรู้สึกสำหรับตัวคุณอยู่พอสมควรนะครับอันนี้มันเป็นในช่วงอดีตเนาะมันก็จะค่อยๆฟื้นฟูกลับมาพอหลังจากนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาค่อนข้างที่จะดูเหมือนกับ จบปัญหาตรงนั้นไปได้นะจากไพ่สิบดาบเห็นไหมครับสิบดาบคือการแบบยุติละทุกสิ่งทุกอย่างนะครับยุติลงไปเพื่อที่เขาอาจจะมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น และเขาอาจจะดูมี passion มีความรู้สึก มีอะไรที่มันเป็นแรงปรารถนาที่ดีกว่า ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเนาะ เพราะว่าอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ยึดติดไปแล้ว มันไม่เกิดผลลัพธ์ที่ดี เขาก็อาจจะปล่อยวาง เขาอาจจะ move on ได้กับความรู้สึกเหล่านั้น เพราะเขาอาจจะอยากเติมเต็มสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆนะครับ ไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่สามไม้ สามไม้เนี่ยมันเป็นการรอคอย แล้วก็เป็นการเติมเต็มความรู้สึก แล้วก็มีการเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดการหมุนวนหมุนเวียนนะครับ เพื่อให้เกิดความสมดุลได้มากที่สุด ก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมามีโอกาส สิ่งที่ดี ความรู้สึกดีๆนะครับ ถ้าเราไม่กดดันกันและกันเนาะ มันก็ทำให้ความรักนั้นลงเอยกันได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ